ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card กับหัวข้อที่ว่า เรื่องราวดีๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะในหนึ่งเดือนนี้นะคะ เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในหนึ่งเดือนนี้เป็น Timeless นะทุกท่านนะ ทุกครั้งที่คุณเปิดเจอคลิปนี้สามารถนับไปได้ในระยะเวลาหนึ่งเดือน ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเป็นเรื่องดีๆเกี่ยวกับคุณนะคะ ที่จะเกิดขึ้นนะบางคนอาจจะไปดูช่วงต้นเดือนก็ได้ในคลิปนี้แล้วก็นับไปนะระยะเวลาบวกลบไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ มาดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ จะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เป็น Timeless นะคะ คลิปนี้นะคะ เราดูแบบโดยรวมนะทุกท่านนะ อย่าเอาไปตัดสิน บางทีมันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้นะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปตัดสิน อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา ดูเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นเป็น guideline ในชีวิตนะคะ นะเอาละค่ะทุกท่านนะไพ่มีทั้งหมดสี่กองนะ ตามหมายเลขเลย ชอบหมายเลขไหนนะคะ ลองดูนะคะว่าเรื่องราวของเรานะ สิ่งที่ดีๆกำลังจะเกิดขึ้นในหนึ่งเดือนนี้ โดยการสื่อสารจากไพ่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆ นึกถึงเรื่องราวดีๆที่เราอยากจะให้เกิดนะ มันจะตรงใจกับเราไหมกับคำถามในใจเรานะคะ นะ เอาละค่ะทุกท่านนะ เลือกไพ่ได้เลยนะ สามารถเลือกได้ทุกกองก็ได้ บางคนก็ถามว่า เอ๊ะ เลือกได้กองเดียว อยากเลือกทั้งสี่กองก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าไม่มีกฎไม่มีข้อห้ามนะคะ เลือกได้เลย อย่างที่บอกนะทุกท่านนะ การอ่านไพ่ไม่เอาใจใครนะคะ ไพ่ออกมาแบบไหนแบบนั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ยังติดตามขอบคุณที่ทำ time stamp นะคะ ขอบคุณน้องๆมากๆ และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ อาจจะมีเสียงดังหน่อยนะ ช่วงนี้น้องแมววิ่งเล่นนะคะนะ จะมีเสียงดังนิดนึงนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่กองที่หนึ่งก่อนนะคะว่า ช่วงหนึ่งเดือนนี้สิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณนะคะ คือเรื่องราวอะไรจะตรงในสิ่งที่คุณรอคอยไหมนะคะ บางคนก็จะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรัก หรืออาจจะเป็นในเรื่องของ อ่าสิ่งที่คาดหวังในเรื่องของการศึกษาก็เป็นไปได้ทุกคนนะ แล้วแต่ว่า อ่าสิ่งที่เรานึกถึงจะเป็นยังไงนะ อ่ะมาดูกลุ่มที่หนึ่งก่อนทุกท่านนะ กลุ่มที่หนึ่งนะ มาดูว่า จะมีเรื่องราวอะไรนะเกิดขึ้นนะ ผู้อ่านสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะนะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่ทั้งหมดหกใบนะ มาดูซิช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี้ย เรื่องราวดีๆอะไรมั่งที่จะเกิดกับคุณนะคะ อืม เนาะ เป็นการสื่อสารจากไพ่นะคะ ไม่เอาใจใคร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าไปยึดติดไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ห้าถ้วย ใบที่สองนะคะ สองดาบนะ ใบที่สามนะคะ Temperance นะ ใบที่สี่ หนึ่งไม้เท้า ใบที่ห้านะคะ ห้าดาบ ใบที่หกนะ เป็นไพ่เดอะซันนะ เอาละทุกคนนะ จากหน้าไพ่นะ ผู้อ่านมองว่า เรื่องราวที่คุณจะได้รับรู้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่คุณรอคอยหรือเปล่านะมาดูกันนะใบแรกของคุณนะคะห้าถ้วยนะคุณคิดถึงใครบางคนอยู่หรือเปล่าที่ผ่านมาคุณรอคอยใครสักคนหนึ่งในการติดต่อในการสื่อสารหรือเปล่าเป็นเพื่อนฝูงก็ได้เป็นอดีตคนรักก็ได้หรือเป็นความรักที่แบบว่าจบและไม่สวยจบและแบบรอการติดต่อรอการคุยนะ ผู้อ่านมองว่าในระยะหนึ่งเดือนคุณจะได้รับรู้ข่าวข่าวและจะได้คำตอบในสิ่งที่คุณต้องการนะคะตรงนี้เนาะน่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะต่อมานะคะ สองดาบนะคะ มันเป็นเรื่องราวของการตัดสินใจนะในสิ่งที่คุณจะได้เจอนะ อ่าเรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องการที่ว่า เราต้องเลือกอันใดอันหนึ่งเช่นคุณอาจจะได้รับข่าวข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะงานมันมีมาพร้อมกันสองอย่างเลยทีเนี้ยก็เป็นเรื่องราวดีๆที่ว่าคุณต้องเลือกนะคะนะ มันเหมือนกับว่าต้องมีแบบการขีดเส้นตายเลยแหละว่าเอาละนะคะถ้าคุณจะเลือก A นะคะคุณก็ต้องสละ B นะคะเลือกบริษัท A ก็ต้องสละบริษัท B บังเอิญว่าดวงของเรามันพุ่งนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการแบบตัดสินใจลำบากนะคะตรงนี้นะน่าจะเป็นเรื่องการงานมากกว่านะคะกับอีกในหนึ่งเป็นการตัดสินใจในเรื่องของหัวใจก็ได้เช่นนะคะคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในใจหรือกำลังแบบสานสัมพันธ์อยู่ตัดสินใจไม่ถูกนะคะนะผู้อ่านมองว่าคุณจะมีเซนส์ในตัวเองนะในการเลือกเพราะฉะนั้นนะสิ่งดีๆที่จะเกิดกับคุณก็คือคุณหาคำตอบของหัวใจตัวเองได้นะคะต่อมานะคะ Temperance แน่นอนคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวดีๆ ถ้าชีวิตที่ผ่านมามันย่ำแย่มันรู้สึกว่ามองไปทางไหนมันมืดมนนะต่อจากนี้ไปนะในระยะเวลาหนึ่งเดือนที่คุณเปิดเจอคลิปนี้นะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมีคนอุปถัมภ์หรือเวลาที่เราแบบเดือดร้อนหรือเวลาต้องการความช่วยเหลือนะ คุณอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากคนที่เราแบบคาดไม่ถึงเช่นเพื่อนเก่าเจ้านายเก่าหรือคนที่แบบเราเคยช่วยเหลือก็ได้นะอีกในหนึ่งนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ดีก็คือคุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่อาศัย เปลี่ยนแปลงยังไงบางคนเคยแบบทำเรื่องกู้บ้านซื้อบ้านซื้อคอนโดหรือทำเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยคิดว่าจะไม่ได้คิดว่าจะไม่ผ่านคุณอาจจะได้รับข่าวดีในการติดต่อนะคะจากธนาคารจากอะไรก็ได้ที่คุณดีลไว้นะคะเนี่ยอาจจะมีการโยกย้ายเข้าบ้านใหม่ก็ได้บางคนนะนะคะต่อมานะคะหนึ่งไม้เท้าแน่นอนนะคะ เรื่องราวที่คุณแบบคาดหวังไว้บางคนหวังในเรื่องของการสอบผู้อ่านมองว่าตรงนี้คุณได้รับข่าวดี ถ้าเกิดว่าคุณจะคิดในเรื่องของธุรกิจเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะข่าวๆตรงนี้นะคะ อีกในหนึ่งนะคะ อ่าหนึ่งไม้เท้าอย่างที่บอกล่ะ งานที่คุณสมัครไว้อะคุณคิดว่าไม่ได้บางคนอะแต่คุณได้หนึ่งในสิบเนี่ยคุณได้แน่นอนตรงนี้นะคะเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันเหมือนว่าเป็นการแบบเปิดทางเปิดฟ้านะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะมันเหมือนว่า มันหลุดพ้นละจากความที่แบบเจ็บปวดที่ผ่านมานะคะเนี่ยนะคุณจะได้รับข่าวนะมีการติดต่อนะคะจากบริษัทจากหุ้นส่วนก็เป็นได้นะคะทีนี้ห้าดาบเนี่ยนะคะผู้อ่านมองว่า อะไรก็ตามที่ผ่านมาในอดีตอาจจะมีคนแบบนินทาคุณมีคนให้ร้ายมีคนแบบอมองเราในด้านลบโน่นนี่นั่นนะคะข่าวคราวที่คุณจะรับรู้เรื่องราวดีๆก็คือ คนที่เคยว่าให้คุณหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ดีที่ผ่านมานะ เนี่ยเขาเรียกว่าวิบากกรรมกำลังแบบวิ่งตามทันคนกลุ่มนั้นนะคะเรื่องราวดีๆของคุณก็เหมือนกับว่า เราอาจจะไม่ได้แบบอคติที่ผ่านมาเนาะนะคะเราเหมือนอโหสิกรรมเขาให้เขาตั้งแต่นั้นมาแหละคุณก็รู้สึกแบบเออโล่งสบายใจเพราะเราก็ไม่ได้แบบไปทำให้เขาแบบเดือดร้อนแต่เขาได้รับวิบากกรรมของเขาเองนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณต่อมาใบสุดท้าย The Sun นะคะ บ่งบอกได้หลายอย่างเรื่องราวดีๆเช่นถ้าคุณมีครอบครัวมีแฟนถ้าอยากมีบุตรคุณมีโอกาสมีบุตรนะคะ หรืออีกในหนึ่งนะคะ ถ้าใครที่แบบโสดนะคะโสดแล้วแบบไม่มีใครเลยคุณน่าจะเจอคนที่แบบอายุน้อยนะ มาสานสัมพันธ์นะคะคนคนนี้เป็นใครก็ได้ต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดนะคะนะมีโอกาสนะได้เจอเรื่องราวของความรักมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆมีโอกาสได้มิตรภาพใหม่ๆหรือการกำเนิดการตั้งครรภ์ก็ได้อีกในหนึ่งสิ่งที่จะบอกก็คือความโชคดีนะคะในเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าได้ลาภลอยก็ได้บางคนอาจจะ ถูกหวยโดยเบอร์หรือบางคนนะคะอาจจะมีในเรื่องราวของการที่คนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณนะนะคะกลุ่มที่หนึ่งนะสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะเรื่องราวดีๆเนาะบางครั้งมันอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะนะ อืม อ่ะ ต่อมามาดูกลุ่มที่สองกันค่ะทุกคนเพื่อไม่การเสียเวลานะ อืม กลุ่มที่สองเป็นยังไงบ้างเอ่ยสิ่งที่คุณจะได้เจอเรื่องราวดีๆในระยะเวลาหนึ่งเดือนนี้นะคะ มาดูกันนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะราชาถือถ้วยใบที่สองนะคะ หกถ้วยใบที่สามนะคะ เด็กถือถ้วยใบที่สี่นะคะราชาถือเหรียญใบที่ห้านะคะเก้าถ้วยใบที่หกนะคะ สี่ดาบเอาละค่ะทุกคนนะนี่ก็คือเรื่องราวของกลุ่มที่สองนะ ผู้อ่านมองว่า <coughs> ขอโทษทีค่ะ จากพลังงานหลักนะคะนะ ราชาถือถ้วยนะคะ อันนี้น่าจะบ่งบอกเรื่องความรู้สึก ถ้าคุณคิดถึงใครสักคนหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ผู้อ่านมองว่าคุณสองคนน่าจะได้เจอกันนะเจอโดยบังเอิญนะคะแล้วก็ไม่คาดคิดว่าจะได้เจอคนคนนี้ด้วยนะคะอ่ามันเป็นความปรารถนาเป็นความรู้สึกว่าอยากจะเจอเขาสักครั้งหนึ่งอาจจะเป็นเพื่อนเก่าแฟนเก่าเจ้านายเก่าได้หมดเลยแต่หนึ่งถ้วยเนี่ยผู้อ่านมองว่า มันน่าจะเป็นในเรื่องของความรักที่แบบ รักในอดีตก็ได้อยู่ดีก็จะมาเจอหรือคุณอาจจะนึกถึงเขาแล้วก็คาดไม่ถึงว่าจะได้เจอก็ได้นะคะนะก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะทีนี้นะคะหกถ้วยเข้ามานะคะกลุ่มสองน่าจะมีเรื่องราวความรักอย่างเดียวมองแล้วนะคะ หกถ้วยเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหากับคนรักที่ผ่านมานะคะหรือมีปัญหาในเรื่องบุคคลที่สามหรือมีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะหรือมีปัญหาในเรื่องราวที่ว่าเคลียร์ไม่จบตรงนี้หกถ้วยเนี่ยนะคะถ้าคุณได้ดีลกับคนที่อายุน้อยกว่าเป็นใครก็ได้ต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดคนคนนี้จะกลับมาในความสัมพันธ์กลับมาในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะเหมือนกับคุณตั้งหน้าตั้งตารอคอยเขาอยู่แล้วก่อนหน้านั้นนะคะแต่ก็คือแบบ มันไม่เป็นผลน่ะมันไม่มีอะไรคืบหน้านะคะผู้อ่านมองว่า เนี่ยภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนน่ะนะคะคุณอาจจะมีโอกาสได้สมหวังนะคะเขาอาจจะมีการ inbox มีการติดต่อกลับมาก็ได้นะคะตรงนี้นะเป็นการติดต่อ กลับมาของคนรักนะคะอ่ะเด็กถือถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆก็จะน่าจะเป็นในเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินถ้าเกิดว่าคุณทำเรื่องในการแบบกู้จากสถาบันการเงินไม่ว่าจะเป็นธนาคารเป็นบริษัทอะไรก็ตาม คุณจะได้รับการอนุมัตินะได้รับการอนุมัติแล้วก็อีกในหนึ่งก็คือเหมือนว่าผลงานคุณจะเด่นนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะเหมือนมีคนเอาแบบตัวอย่างของคุณอะไปพูดนะคะให้คนอื่นได้ฟังนะคะหรืออาจจะเป็นการแบบ บอกคุณซึ่งซึ่งหน้าก็ได้นะคะเรื่องงานเรื่องอะไรเนี่ยนะคะเนี่ยคุณจะได้รับข่าวดีในกลุ่มพวกนี้นะคะอืมต่อมานะคะหนึ่งเหรียญนะคะ ตรงนี้บ่งบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าคุณน่ะดิวกับใครอยู่คบกับใครอยู่ที่ผ่านมาไม่มีสถานะต่อจากนี้ไปนะคะหนึ่งเหรียญนะคะคุณน่าจะได้เป็นคนที่ใช่คุณน่าจะได้เป็นคนที่แบบเขาให้ความมั่นคงเป็นคนที่เขาน่าจะเปิดเผยในเรื่องราวความรักนะนะคะเหมือนกับว่าเขาเลือกแล้วอ่ะนะคะ เก้าถ้วยนะคะอืม อ่ะ ถ้าใคร รอคอยแบบ การแต่งงานการมั่นหมายหรือการที่แบบติดต่อกลับของคนที่เคยมีประเด็นผู้อ่านมองว่าเก้าถ้วยเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างความรู้สึกมันเต็มเปี่ยมแล้วมันรออีกหนึ่งถ้วยเท่านั้นที่จะครบสมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะรับข่าวคราวนะจากคนไกลจากคนที่เคยแบบมีความรู้สึกดีๆก่อนหน้านั้นเราอาจจะคุยกันแค่แบบประเดี๋ยวประดาว ต่อมามันอาจจะมีเรื่องราวที่ว่ามันถึงเวลาถึงโอกาสถึงวัยแล้วล่ะเราน่าจะมีการมั่นหมายมีการพูดคุยมีการให้ความกระจ่างซึ่งกันและกันนะคะคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยนะคะผู้อ่านมองน่าจะเป็นพ่อม่ายก็ได้นะแม่ม่ายก็ได้และเป็นคนไกลเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะทางสังคมการงานก็คือเลิศเลยแหละนะคะนะสิ่งที่รอคอยสิ่งที่คุณคิดไว้เรื่องราวดีน่าจะเกิดกับคุณนะตรงนี้ทีนี้นะคะสี่ดาบเนี่ยผู้อ่านมองว่า เรื่องราวดีๆนะคะของคุณนะ อะไรก็ตามที่มันเคยเป็นอุปสรรคนะไม่ว่าจะเป็นการงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินอะไรก็ตามนะทุกสิ่งทุกอย่างนะมันจะถูกเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการยอมรับอ่านตามไพ่ไม่เอาใจใครทั้งสิ้นนะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะเรื่องราวดีๆของกลุ่มที่สองน่ะนะคะก็มีปะปนกันไปแต่ส่วนมากจะไปเน้นในเรื่องของความรักมากกว่าเนาะมันขึ้นมาตรงนี้นะคะเอาละค่ะนี่ก็คือสิ่งที่คุณจะรับรู้นะนะภายในหนึ่งเดือนมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก็ อาจจะตรงมั่งไม่ตรงมั่งไงต้องขออภัยนะคะตรงนี้เนาะนะคะต่อมาเรามาดูกลุ่มที่สามกันค่ะทุกคน กลุ่มที่สามนะคะเรื่องราวดีๆนะคะ ในหนึ่งเดือนในสิ่งที่คุณจะได้รับรู้นะคะมีเรื่องอะไรมั่งนะ ไพ่ใบแรกของคุณนะคะแปดไม้เท้านะใบที่สองนะคะสามถ้วยนะ ใบที่สามเป็นไพ่เดอะมูนใบที่สี่นะคะเป็นเมจิเชียนใบที่ห้านะคะราชินีถือไม้เท้าไม่ใช่ราชินีเขาเรียกว่าหนึ่งไม้เท้าใบที่หกนะคะแปดเหรียญเอาละค่ะทุกคนนะจากหน้าไพ่ผู้อ่านมาว่าสิ่งแรกที่คุณจะรับข่าวก็คือในเรื่องของการงานนะคะถ้าเกิดว่าช่วงที่ผ่านมานี้การงานของคุณสะดุดการงานของคุณไม่มีอะไรคืบหน้านะคะคุณจะได้รับข่าวข่าวเรื่องการงานบางคนนะอาจจะได้รับแบบงานเพิ่มแทบจะไม่มีเวลาพักหรือบางคนนะคะอาจจะมีการแบบรับการแต่งตั้งการดูแลแบบคนในปกครองหรือบางคนอาจจะมีการเดินทางนะคะไปอบรมไปสัมมนานะคะเกี่ยวกับการงานก็ได้ตรงนี้นะคะมันจะเด็ดเรื่องการงานขึ้นมาเลยนะคะเรื่องราวดีๆนะต่อมานะคะเนี่ยสามถ้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับรู้ก็คือนะเป็นการรู้เรื่องราวของบุคคลที่เราอาจจะเคยมีความรู้สึกดีๆนะคะเกือบจะเป็นแฟนบางคนนะแต่เราอาจจะมีความรู้สึกที่แบบกักไว้อยู่นะคะนะจะได้รู้ข่าวคราวแล้วก็เหมือนกับว่า คุณน่าจะได้มีการติดต่อนะคะให้ไปในเรื่องของงานเลี้ยงงานสังสรรค์อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะนะอืมเหมือนเป็นการขอบคุณในสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยดีลงานกับเขาเคยร่วมงานกับเขาอย่างเงี้ยนะคะนะต่อมานะไพ่เดอะมูนบางคนอาจจะคิดว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีเป็นไพ่โศกเศร้าไปนะแต่ตรงนี้นะคะประกบกับหน้าไพ่ตรงนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้รับรู้ก็คือนะคะถ้าเกิดว่าใครมีญาติหรือมีเพื่อนมีอะไรที่แบบเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อคิดว่าไม่น่าจะรอดคิดว่าจะแบบหนักหนาสาหัสนะคะตรงนี้นะไพ่เดอะมูนเข้ามาเสริมบอกได้เลยว่าอาการจะดีวันดีคืนนะคะจะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนาะตรงนี้นะคะต่อมาไพ่ Magician นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับรู้ก็คือ สิ่งแรกจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะคุณได้รับตำแหน่งได้รับมอบหมายนะคะแล้วก็อาจจะ เป็นคนที่ มีคนนับหน้าถือตาและคุณอาจจะแบบว่าทำอะไรก็ตามน่ะนะคะเหมือนมีคนรู้ในสังคมอย่างเงี้ยนะคะนะอืมน่าจะเด่นในเรื่องของการงานการรับตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่างอย่างเงี้ยนะคะหรือบางครั้งนะคะคุณน่าจะได้ทำแบบงานสองอย่างเช่นอาจจะทำงานประจำด้วยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องราวของงานที่แบบเราเสริมด้วยบางคนก็ออกมาทำแบบออนไลน์ก็ได้นะงานเสริมตรงนี้นะคะต่อมานะคะสิ่งที่คุณจะได้รับรู้เนาะตรงนี้เรื่องราวดีๆหนึ่งไม้เท้านะความชัดเจนค่ะ อะไรมั่งคือความชัดเจนเช่นนะคะการสมัครงานการ ยื่นสอบยื่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้รับความกระจ่างนะเหมือนเหมือนกับว่ามันโล่งอีกในนึงนะคะถ้าใครดีลกับใครไว้อยู่นะถ้าคุณเคยถามเขาว่าตกลงเราคุยกันในสถานะไหนนะคะ หนึ่งไม้เท้าบอกได้เลยว่า เขามองอนาคตร่วมกับคุณนะคะอืมนะคะมองอนาคตร่วมกับคุณแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ว่าคุณกับเขายังมีการแบบโกรธกันงอนกันนะคะอาจจะยังไม่ได้คุยกันนะก็ไม่น่าจะเกิน อ่าหนึ่งอาทิตย์น่าจะมีการแบบปรับความเข้าใจกันได้นะคะทีนี้นะคะแปดเหรียญนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับรู้เนาะในเรื่องของแปดเหรียญนะคะเรื่องราวดีๆนะ ความขยันความอดทนของคุณนะจะทำให้หลายๆคนอะเหมือนกับว่า อ่า เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่เขาแบบหนักกว่าเราอะแล้วลุกขึ้นสู้นะคะนะมันเป็นบทบาทที่ว่าเราอะสามารถที่จะแบบ ถ่ายทอดให้ทุกคนได้รับรู้นะคะเหมือนเป็นการปูพื้นอะนะคะนะปูพื้นฐานปูอะไรให้ทุกคนเนี่ยได้รับรู้ว่าคุณก็เคยลำบากมาก่อนเคยโน่นนี่นั่นมาก่อนจนสุดท้ายเนี่ยเรามีชื่อเสียงโน่นนี่นั่นนะคะนะก็ได้เป็นในเรื่องราวของการถ่ายทอดทุกสิ่งทุกอย่างและเป็นสิ่งที่คุณภูมิใจด้วยนะคะตรงนี้นะนะคะก็เป็นการทำงานควบคู่กันหลายอย่างด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องราวนะที่คุณจะได้รับรู้เรื่องราวดีๆของกลุ่มที่สามเนาะตรงนี้อ่ะต่อมามาดูกลุ่มที่สี่ทุกคนนะ กลุ่มที่สี่นะคะ ในหนึ่งเดือนนี้นะคะเรื่องราวดีๆของคุณนะคะกลุ่มที่สี่นะคุณน่าจะได้รับรู้อะไรเอ่ย ไพ่ใบแรกของคุณโหไพ่สวยมากเลยไพ่เดอะซันนะใบที่สองนะคะเป็นไพ่ราชาถือเหรียญนะใบที่สามนะคะเก้าถ้วย ใบที่สี่นะคะห้าไม้เท้าใบที่ห้านะคะ เลเวอร์ใบที่หกนะเป็นไพ่ Death เอาละไพ่ Death ปิดท้ายนะคะผู้อ่านมองว่าเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับรู้นะคะได้รับข่าวสารผู้อ่านมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภอันดับแรกเลยนะนะคะโชคลาภจากการเสี่ยงจากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นกุมารทองเป็นอะไรก็ได้ที่เป็นเด็กน้อยนะคะนะคุณอาจจะมีโอกาสนะตรงนี้นะคะถามว่าโชคลาภในมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของแต่ละคนนะคะตรงนี้ไม่สามารถที่จะบอกได้หรืออีกในหนึ่งนะคะ อาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่าหลายคู่หลายคนนะคะ อาจจะอยากมีบุตรโน่นนี่นั่นนะคะถ้าเกิดว่าจับได้กองนี้เนาะกองที่สี่นะผู้อ่านว่าคุณน่าจะมีการตั้งครรภ์นะคะนะอืมนะคะ ต่อมานะคะราชาถือเหรียญนะคะ ในสิ่งที่เขามองเขามองว่าตัวของเราเองเป็นคนขยันเนาะเป็นคนที่ค่อนข้างที่แบบว่าต่อสู้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะประกอบกับคนคนนี้นะความรู้สึกของเขาอะนะคะเขามองว่าเราอะนะคะ เป็นคนที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคไม่ย่อท้อต่ออะไรหลายอย่างและเป็นคนที่ สามารถที่จะทำให้คนอื่นอะนะคะ นำไปใช้บางบางครั้งที่แบบเราถ่ายทอดอะไรประมาณเนี้ยนะนะคะนะ แล้วก็ใครก็ตามที่ถามในเรื่องราวความสัมพันธ์ว่าคนคนนี้ที่ดิวอยู่เนี่ยนะคะ เขาจริงใจกับเราไหมเขายังไงผู้อ่านบอกได้เลยว่าคนคนนี้จริงใจนะแต่เป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะอืมอาจจะสื่อสารลำบากนิดนึงนะคะต่อมาทุกคนนะคะเก้าถ้วยอย่างที่บอกแหละนะคะถ้าคุณรอคอยการติดต่อกลับไม่ว่าจะเป็นเอกสารสัญญาเงินกู้หรือเป็นเอกสารในเรื่องของการแบบซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามนะจะมีการอนุมัตินะตรงนี้นะคะเป็นการแบบอนุมัติที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะตรงนี้นะต่อมาทุกคนนะคะห้าไม้เท้านะอืม ห้าไม้เท้าบ่งบอกในเรื่องของอ่า คนที่มีประเด็นเนาะที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยแบบทำงานเด่นทำงานเลยแบบว่าเกินหน้าเกินตาหลายๆคนนะคะอาจจะโดนด้วยขาเก้าอี้มาแล้วนะคะทีนี้ตรงนี้นะเรื่องราวความรักนะผู้อ่านมองว่า มันถึงเวลาแล้วที่แบบคุณต้องปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปสู้รบปรบมือกับใครแค่อยู่นิ่งๆเขาก็มาสารภาพแล้วคุณนะคะนะต่อมานะคะ Lover นะคะอย่างที่บอกนะคะ ใครก็ตามที่โสดอยู่ตอนนี้นะผู้อ่านมองว่าน่าจะมีคนที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ สานสัมพันธ์กับเราแล้วกันเนาะตรงนี้เป็นใครก็ได้นะต่างชาติก็ได้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยนะคะคือเหมือนกับว่า เขาน่าจะอยู่ในกลุ่มของธาตุลมนะมิถุนตุลกุมเมษสิงห์ธนูได้หมดนะคะในความสัมพันธ์นะ มองว่าเขาเหมือนกับแบบ เป็นการแบบถ้าได้เจอกันเหมือนเป็นการคลั่งรักนะทุกคนนะต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะเรื่องราวดีๆอย่างนี้นะคะแล้วก็คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะใครอยู่ใกล้นะคะก็รู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะโอเคอย่างเงี้ยนะคะอืมนะนะคะอีกในหนึ่งนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายไพ่เดทเนี่ยเป็นการสื่อสารบ่งบอกในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะการจบบางสิ่งบางอย่างที่แบบ มันคาราคาซังอย่างเงี้ยนะคะก็เหมือนกับเป็นการแบบประกาศแล้วก็ให้ทุกคนนะคะ เหมือนรับรู้นะนะคะว่าจริงๆแล้วนะคะตัวตนของเราอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบเอ่อเอาเปรียบคนโน้นคนนี้หรือไม่จะเป็นต้องโน่นนี่นั่นนะคะเหมือนกันกับคนที่ เข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะนะคะเหมือนเขาก็ต้องการความรักความสัมพันธ์เนาะตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะในกลุ่มของธาตุลมนะมิถุนตุลกุมอย่างที่บอกว่าถ้าดีลกับคนกลุ่มนี้ได้ถึงขั้นที่ว่าต้องใช้ชีวิตร่วมกันอ่ะถือว่าแบบสุดๆมากเพราะคนกลุ่มนี้อ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ สื่อสารกับคนอื่นยากแล้วก็ปิดบังตัวเองค่อนข้างเยอะนะคะอืมนะเก้าถ้วยเนี่ยแน่นอนนะคะ อืมมันบ่งบอกเรื่องของการที่ว่า เป็นการพร้อมเนาะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเนี่ย เหมือนเป็นการที่ให้โอกาสในการตัดสินใจถ้าเราแบบเหมือนกับถามว่าโอเคมั่นกันไหมแต่งงานกันไหมอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบคาราคาซังยังไม่ได้คำตอบนะตรงนี้ผู้อ่านมองว่าในเร็วๆนี้น่าจะได้คำตอบแหละนะคะอืมน่าจะได้คำตอบเนาะเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะนะ อืม เอาละทุกคนนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะสำหรับกลุ่มที่สี่นะคะมันอาจจะไม่ตรงกับใครยังไงก็ต้องขออภัยนะนะคะเพราะว่าเป็นดวงโดยรวมนะทุกคนเนาะเป็นการสื่อสารจากไพ่นะคะนะว่าอะไรจะเกิดกับคุณในหนึ่งเดือนและเป็นเรื่องราวดีๆทั้งนั้นนะคะนะ อืม ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ยังติดตามแล้วก็ ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบเนาะอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้นะทุกคนนะนะคะตรงนี้อย่าไปซีเรียสอย่าไปยึดติดนะการทำนายมันก็เป็นแค่แบบเรื่องราวที่ว่า มันน่าจะเกิดหรือไม่เกิดอะไรเงี้ยนะคะนะ เราก็ฟังเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีไม่ว่าท่านจะเลือกกองไหนก็ตามเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าเหงาหรือไม่มีใครก็สามารถทักทายมาในช่องนี้ได้เลยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ